จะเหยียบ รอดไหมวะเนี่ย
สิบเก้าบาทแบคโคบ้าฝากด้วยเหนียวจริงดูดู
ถูกมาก สองใบแดงเท่านั้นนะคะ
ดูสุดโคนนะครับจัดเลย
โอ้โห
ดูเหนียวเปล่า
คันอะไรอะโอ๊กเหนียวอะ
คันแบล็คโคบ้าพี่นิน
อืม
มาจัดโปรให้ลูกค้าเดี๋ยวดู
โอ้โห
ดู ดู
เหนียวมากนะคะลูกค้าน้องๆวัยประถม
โคตรสุด ใครจะเอานะตัวนี้แจกโปรสำหรับน้องๆประถมมัธยมอยากได้ไปตีกับปลอมหรือว่าตกงานอะไรก็ได้ตามคลองนะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแบล็คโคบ้าฝากด้วยเหนียวจริงดูดู
ถูกมาก สองใบแดงเท่านั้นนะคะ
ดูสุดโคนนะครับจัดเลย
โอ้โห
อืม อยากรู้ต้องลอง มา แท้ ทำการกดสั่งมาเป็นที่เรียบร้อย ค่อนข้างส่งช้านิดหน่อย แต่ก็ โดยรวม ก็ดูดีอ่ะ นะอยู่ในท่อ อยากรู้ต้องลองมันเหนียวจริงป่ะ รีวิวขนาดนั้นผมจะรีวิว ตามที่เขารีวิวทุกอย่างเลยนะ ไปไปดูกัน อ่าสวัสดีครับทุกคน นี่ผมหาเรื่องทำอีกแล้วอยากรู้ก็ต้องลอง วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับพามาทำอะไรแปลกๆกันบ้าง สั่งคันเบ็ดมา ในแอป ต๊อกแต๊ก ผมเห็นรีวิวเขามัน แบบ งอได้สุดๆเลยอะไรเงี้ย เงี้ยผมเดี๋ยวผมจะทำตามเขานะ เดี๋ยวผม เอาทำตามแบบเป๊ะๆเลย หักเป็นหัก อันนี้ผมสั่งมานี่เป็นคันเบสนะ รีวิวดูนะอันนี้หักก็เป็นหักนะ ผมอยากรู้ว่ามันจะเหนียวจริงวะตามที่เขารีวิวเนี่ย หาเรื่องอีกแล้ว อยู่ดีไม่ว่าดี เสียเงินเสียทอง นี่ท่าแรกเขาจับอย่างนี้ เดี๋ยว ถ้าเบส อ่าถ้าเบสถ้าเบสเราต้องทำอย่างนี้นะ เอานะ อือหืออือหือ หักหักเป็นหักหักเป็นหัก หักไหม หักไหม อือหือ เสียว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 เฮ้ยไม่หักเฮ้ยไม่หัก ไม่หัก เบสสี่ขีดสิบโอ้โหมันจะหักไหมเนี่ย ท่าต่อไปท่าต่อไป ท่าต่อไป เขาจับตรงด้าม เขาจับตรงด้าม แป๊บนึงนะ
แบล็คโคบ้าค่ะด้วยเหนียวจริง
ถูกมาก สองใบแดงเท่านั้นนะคะ
ดูสุดโคนนะคะ
อือหือเขาจับตรงด้ามแล้วจับตรงไกที่สอง
ดูเหนียวเปล่า
อะไรอะโอ๊กเหนียวอ่ะ
คันแบล็คโคบ้าพี่มินมาจัดโปรให้ลูกค้าเดี๋ยวดู
เดี๋ยว
โอ้โห
ดู ดู
เหนียวมากนะคะลูกค้าน้องๆวัยประถม
โคตรสุดใครจะเอานะตัวนี้แจกโปรสำหรับน้องๆประถมมัธยมอยากได้
แป๊บนึงนะ ในรีวิวเขาเป็นคันเบสนะ แต่เขาดัดไกด์เข้าหาตัวแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะรอดไหมเนี่ยเมื่อกี้ผมดัดผิดฝั่งเอาใหม่ เอาใหม่ เอางี้ นี่มือจับตรงด้ามนี้ ปลายจับตรงไกด์นี่ ถ้าคันนี้รอดไปได้นะเดี๋ยวผมจะไปแจก ถ้ามันรอดนะ อืม อุ้ยเหนียวจริงอุ้ย อุ้ยเหนียวของแท้ อุ้ยได้อะได้อะ อุ้ยได้อะ อุ้ยได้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  ท่าต่อไปท่าที่สองผมเห็นท่าพิสดารเขาแป๊บนึง <coughs> ท่านี้เล่นยากนะ จริงๆเบสมันต้อง ต้องเอาความเหนียวอย่างนี้นะทางนี้ทางนี้ เนี่ย นี่มันคันสองท่อนด้วย นี่ ท่าที่สองเขาใช้ เท้า เหยียบ งองี้ แล้วเหยียบ รอดไหมวะเนี่ย หุ้ยได้เว้ย เฮ้ยได้ อุ้ยเยี่ยเรียบร้อย นี่งอไปถึงครึ่งเลย โอ้เรียบร้อย ไปแล้ว หมดกัน จบชีวิต ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ โดนไปสองท่า ท่าแรกรอดครับ ท่าสองไม่รอดครับ นี่นะฮะ ตรงเท้าผมเหยียบพอดีเลย เอ้ย ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน ตามรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูความโค้งงอนะที่ผมเหยียบไว้นะ ผมแล้วปวดหัวเลย นี่เท่ากับ <laughs> F จะไปแจก เอฟ ซี หน่อยไม่ได้ครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ กลายเป็นคันสามท่อนไปแล้วตอนเนี้ย แต่พูดถึงว่า มันผ่านท่าแรกมาได้ก็โอเคแล้วนะผมว่า หรือว่าผมงอนมากเกินไปวะเนี่ย อือหือ นี่ส่งมาใหม่ๆเลยครับยังไม่ได้ โดนปลาสักตัวเดียวเลยเนี่ย โดนเท้าผมเข้าไปเรียบร้อย <laughs> เออไม่เป็นไรครับ อยากรู้ก็ต้องลอง ไม่ลองจะรู้ได้ไง ถ้า เพื่อนๆมีอะไรที่อยากให้ผมรีวิวอีกนะ ส่งมาได้เลยนะ บอกทักบอกมาได้เลย ผมจะ ไปรีวิวให้ เออส่วน สำหรับ ชุดนี้ก็ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> แต่ผมว่ามันเหนียวนะ มันก็เหนียวอยู่นะถ้าในระดับการไปตกปลาเนี่ย ผมเอามาใช้ผิดวิธีแน่ๆเลย ก็ถือว่าผ่านนะของเขาในในราคานี้นะผมว่าโอเคเลยนะ ถ้าซื้อมาใช้เนี่ยไม่ได้ซื้อมาถีบนะ เมื่อกี้นี้ผม ย้อนกลับไปดูกล้องแล้วเรียบร้อยนะ ปรากฏว่า ผมน่าจะงอนมากเกินไปนะแล้วก็ ยันมันตึงเกินไปนะ เออ ถ้า ถ้าจะเอาในองศาที่ เขารีวิวให้ดูเนี่ยมันผ่านนะมันผ่านนะตัวนี้มันผ่าน โอ้ขอแก้แก้ไขเลยครับแก้ไขเลยตัวนี้ผ่าน มันมันก็ไปได้เยอะนะ ผ่านครับถือว่าผ่านเลยถือว่าเหนียว ต้องขออภัยเจ้าของแบรนด์ด้วยครับ ผมกลับไปย้อนดูกล้องละ ผมดึงมันมากเกินไปครับ เหนียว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 จริงเหนียวจริงยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ ลองไปกดกดกันดูนะใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ผ่านผ่านผ่านถือว่าเหนียว เพราะผมไปดูกล้องเนี่ยผม ผม ดึงมันงอมันเข้ามามากเกินไปครับมากกว่าที่เขารีวิว ที่เขารีวิวอ่ะมันไม่เยอะขนาดนี้ ผมดึงมากเกินไป overact พัง อันนี้ผิดที่ผมครับไม่ได้ผิดที่เขา โอเคแก้ไขนะแก้ไขนะผ่านนะตัวนี้ ตัวนี้ให้ เออลืมมาสรุป พวกน้ำนงน้ำหนักเนี่ย ใช้ได้นะผมจะเทียบกับ ราคาคันที่อยู่สักประมาณพันกว่าบาทนะพันกว่าบาทสองพันที่ หลายๆคนก็ใช้กันนะ อืม น้ำหนักถือว่าโอเคครับ ความเหนียวเหรอ ความเหนียวโอเคนะ อืม ความคุ้มค่านี้แน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้เพื่อนๆนานาคิดว่าไงครับให้กี่ตัวเบ็ดดี ถ้า เราคิดเรื่องเงินกับความคุ้มค่านะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือ มันมีเวทให้เลือกแค่ สี่ขีดสิบ ซึ่งมันเป็นเวทอ่อน มันไม่มีเวทแข็งๆกว่านี้ แล้วผมสั่งเวทอะไรไปวะเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปดู ผมสั่งเวทแข็งมาเปล่าเนี่ย ถ้าส่งมาผิดนี่จะหัก หักคะแนนตัวเบ็ดลงมานะ ถ้าณตอนนี้นะกับราคานะ ที่ซื้อมาเนี่ย สองใบแดงมีทอนเนี่ย ผมให้ แปดจุดห้า ตัวเบ็ดเลยแปดตัวเบ็ดครึ่ง ถือว่าคุ้มอ่ะคุ้มคุ้มเอาไปใช้ได้เหนียวเหนียวเหนียวจริง ผมไปทำ overact จริง ไปแก้ไขแก้ไข ลองไปโดนครับลองไปโดนยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โฟกัสได้ไหมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย นี่ผมเขาเขาไม่ได้จ้างรีวิวนะผม เห็นแล้วผม ข้องใจเองครับอยากรู้เองก็ จัดมาเองเลย ไป เรียบร้อยครับสังเวยไปละ แต่ของเขาดีครับยืนยันให้ แปดจุดห้า ตัวเบ็ด